คุณผู้ชมคะส่วนคดีการเสียชีวิตของเสี่ยต้นเจ้าของนวดสปานวดแผนไทยนะคะที่ไปเสียชีวิตที่บ้านภรรยาที่มหาสารคามแม้ว่าในคดีก่อนหน้าก็คือคดีลอบยิงที่อยู่ในพื้นที่วังทองหลางจะได้ตัวทั้งผู้จ้างวานได้ตัวคนหาอาวุธปืนได้ตัวคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปแต่ว่าในส่วนของมือปืนยังคงหลบหนีอยู่แต่ทางญาติเองยังคงรู้สึกนะคะว่า2คดีนี้มีความเชื่อมโยงกันอย่างแน่นอนก็คือเป็นความเชื่อของทางครอบครัวแต่เมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวนะคะเพราะว่าทางตำรวจสน.วังทองหลางควบคุมตัวมดค่ะซึ่งเป็นภรรยาของเสี่ยต้นแล้วก็เธอเองก็เป็นผู้จ้างวานนะคะรวมถึงผู้ต้องหาอีก2คนถูกนำตัวฝากขังที่ศาลอาญารัชดาบรรยากาศคือวันก่อนๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเธอไม่ได้มีทีท่าเครียดหรือกังวลอะไรแต่กลายเป็นว่าเมื่อวานนี้ค่ะดูเหมือนว่าเธอจะเครียดมีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็บอกว่าเธอเครียดเพราะเธอเป็นห่วงลูกมากแล้วลูกก็คือสิ่งเดียวที่เธอกังวลที่สุดเนี่ยเป็นจังหวะที่ได้มีการพูดคุยกันตรงนี้ส่วนผู้ต้องหาอีก2รายก็คือสาโรจน์นะคะที่ทำหน้าที่จัดหาอาวุธปืนถูกคุมขังที่สน.หัวหมากแล้วก็วีรพัฒน์ที่ทำหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์ถูกคุมที่สน.โชคชัยทั้งหมดก็ถูกแยกคุมส่งศาลอาญาเช่นกันพนักงานสอบสวนยื่นคัดค้านประกันตัวท้ายคำร้องทั้ง3รายเลยเนื่องจากว่าเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงนะคะกลัวว่าถ้าได้รับการประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวกันออกไปจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรืออาจจะถึงขั้นหลบหนีกันเลยก็ได้ทางด้านพันตำรวจเอกเจษฎายังนอกค่ะผู้กำกับสน.วังทองหลางบอกว่าจากการสอบสวนมดยังยืนยันจะให้การทุกอย่างในชั้นศาลเท่านั้นส่วนวีรพัฒน์คนขี่มอเตอร์ไซค์ให้กับมือปืนเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าคำให้การเป็นประโยชน์นะคะอย่างมากต่อรูปคดีทั้งการพิสูจน์ยืนยันตัวตนว่ารวมไปถึงการจำลองพฤติการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยเมื่อ 8 เมษายนคดีนี้ก็เลยมีหลักฐานพยานที่เป็นประโยชน์ค่ะแล้วก็มีความคืบหน้าไปมากเช่นเดียวกันกับนายสาโรจน์นะคะผู้ต้องหาอีกรายที่เป็นคนจัดหาแต่ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดอะไรได้เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างที่ตำรวจเนี่ยเขาสืบสวนสอบสวนไปอยู่ในสำนวนของคดีหมดแล้วแต่สาโรจน์กับวีรพัฒน์ก็ยืนยันค่ะว่าไม่เคยรู้จักมดมาก่อนคาดว่ารู้จักกันผ่านณัฐพลที่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับที่เป็นมือปืนนะคะซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังพยายามล่าตัวอยู่ค่ะณัฐพลคนนี้นะคะคุณผู้ชมพบเห็นสงสัยแจ้งเบาะแสเจ้าหน้าที่ด้วย
มาดูทางฝั่งครอบครัวของเสี่ยต้นกันบ้างค่ะ ก็เดินทางมาที่ศาลอาญารัชดานะคะ ยื่นคัดค้านการประกันตัว 3 ผู้ต้องหา โดยมีทนายเดชาที่เป็นทนายฝั่งครอบครัวเสี่ยต้นนะคะ บอกว่าสาเหตุที่ต้องมาค้านเนี่ย เพราะกลัวว่าจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว อาจจะหลบหนีหรืออาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้ แล้วก็อาจจะไปร่วมมือกับมือยิงที่อยู่ในระหว่างการหลบหนีกลับมาก่ออันตรายกับครอบครัวคนอื่นๆด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลนะคะที่ครอบครัวเสี่ยต้นให้มาไม่ว่าจะเป็นแม่นะคะพี่สาวหรือว่าญาติคนสนิทล่าสุดเนี่ยทุกคนได้รับเบอร์โทรศัพท์แบบแปลกๆค่ะมีสายแปลกๆโทรเข้ามาป่วนคุณผู้ชมโทรเข้ามาป่วนครอบครัวเขาไม่เว้นแม้แต่หลวงพ่อซึ่ง พ่อของเสี่ยต้นที่บวชเป็นพระก็มีเบอร์แปลกโทรมาป่วนค่ะก็มีการเอาเบอร์โทรทั้งหมดให้ตำรวจแล้วนะคะเพื่อเป็นหลักฐานในการตรวจสอบต่อว่าใครที่โทรเข้ามาปั่นป่วนแบบนี้ทนายเดชาเชื่อว่าคดีจ้างวานฆ่าที่กรุงเทพโยงกับมหาสารคามเนี่ยตอนนี้เชื่อประมาณ 70% นะก็คือค่อนข้างจะเชื่อเลยนะคะและผู้ต้องหา2คนก็สารภาพแล้วตำรวจฝั่งมหาสารคามเองก็สอบพยานบุคคลพยานแวดล้อมเพิ่มเติมชาวบ้านหลายคนให้การเป็นประโยชน์ค่ะแม้ว่าเราจะไม่ได้มีศพมาชันสูตรแต่ก็เชื่อว่าจะออกหมายจับพยานบุคคลจากพยานบุคคลที่ให้ข้อมูลและจากข้อมูลที่ได้จากพยานแวดล้อมเหมือนกันเช่นเดียวกับคดีของแอมไซยาไนด์นั่นเองค่ะ
ก็ 70-80% แล้วเพราะว่าพยานเดิมเนี่ยก็ให้การไม่เป็นประโยชน์แต่ตอนหลังพอศาลออกหมายจับ จำเลยทั้ง3ในคดีนี้ตอนนี้ได้ข่าวว่าพวกชาวบ้าน แถวสมหาสารคามที่อยู่ในวงเล่าเนี่ยก็เริ่มให้การตามความเป็นจริงแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ไม่มีศพเนี่ยมันก็อาจจะใช้พยานหลักฐานอื่นเช่นพวกแชทคำพูดพยานบุคคลพยานแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างมาประกอบกันก็อาจจะแจ้งข้อหาเพิ่มได้
ทนายยังพูดถึงการทำงานของทางด้านตำรวจสภ.ยางศรีสุราษฎร์ด้วยนะคะบอกว่าคดีนี้เนี่ยมันมีเงื่อนงำเป็นการตายผิดธรรมชาติก่อนหน้าที่เสี่ยต้นจะตายที่พื้นที่มหาสารคามเขาเองก็เคยถูกลอบยิงจึงติดใจค่ะที่เจ้าหน้าที่ไม่ยอมส่งร่างไปให้แพทย์ชันสูตรพลิกศพทำให้ญาติของผู้ตายอาจจะเสียโอกาสที่จะได้รู้ว่าสาเหตุการตายที่แท้จริงคืออะไรเรื่องนี้ค่ะทนายเดชาบอกว่าพฤติกรรมตำรวจเนี่ยมันอาจจะเข้าข่ายนะผิดวินัยมาตรา 157 นะคะวิธีพิจารณาความอาญาหรือผิดขั้นตอนในกระบวนการชั้นสอบสวนและการที่คุณมดภรรยาของเสี่ยต้นพาหลวงพ่อหรือว่าพ่อเสี่ยต้นไปเจรจาแถมบอกว่าจะให้เงินตั้ง2 ล้านแลกกับการไม่เอาร่างไปชันสูตรที่ผ่านมาไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้มาก่อนเพราะศพยังสวดได้เพียงวันสองวันกลับไปนั่งเจรจาเรื่องของการแบ่งทรัพย์สินกันแล้วทนายเดชาบอกว่าคนที่ชักจูงมดเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีความรู้เรื่องกฎหมายค่ะแล้วก็รู้กระบวนการรู้ขั้นตอนของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีค่ะ
ในเมื่อ พนักงานสอบสวนนะฮะสภ.ที่ ยางศรีสุราษฎร์เนี่ย ถ้าพบว่ามีการตายผิดธรรมชาติแล้วก็ญาติเขาก็สงสัยนะครับแล้วก็แจ้งแล้วว่ามีการยิงกันที่กรุงเทพเนี่ย โดยทั่วไปนะครับและตามหลักกฎหมายเนี่ยก็ต้องทำการชันสูตรพลิกศพ ไอการไม่ทำการชันสูตรพลิกศพเนี่ยมันก็ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็ญาติคนตายได้รับความเสียหายก็เสียสิทธิ์ในเสียโอกาสในการที่จะรู้ว่าความจริงเนี่ย นายต้นเนี่ยเขาเป็นอะไรตายอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับซึ่งมันอาจจะผิดวินัยหรือว่ามาตรา 157 ก็ได้และยังมี อาจจะผิดเกี่ยวกับเรื่อง วิธีวินาความอาญาเรื่องว่า จะไปกระทำการใดๆกับศพ นะก่อนที่จะ มีการชันสูตรพลิกศพก็มีโทษจำคุกถึง4 ปีนะก็หลวงพ่อเล่าให้ฟังว่ามีการไปตกลงกัน นะครับว่าไม่ต้องผ่าศพ นะครับ ถ้าผ่าแล้วมันอาจจะมีสาร นะครับประกันไม่จ่ายเพราะนั้นก็ จึงไปตกลงสร้างความมั่นใจกันที่โรงพัก ว่าจะจ่าย2 ล้านนะครับ
ซึ่งมันผิดวิสัยเหรอคะ
มันก็ผิดปกติฮะ นะสวดศพได้วัน2 วันยังไม่เผาเลยแต่ไปตกลงเรื่องสมบัติกันแล้วไม่มีใครก็ทำหรอกฮะ
มาทางฝั่งของคุณหมวยบ้างนะคะ ที่เป็นญาติสนิทของเสี่ยต้น แล้วก็บอกว่าก็สนิทกันดีกับมดด้วยเหมือนกัน เธอบอกว่าส่วนตัวเธอเองยังเชื่อนะคะว่าอีกหนึ่งปมสาเหตุที่ทำให้มดรู้สึกบาดหมางใจกับเสี่ยต้น น่าจะเป็นเรื่องที่เสี่ยต้นเนี่ยเคยนำผู้หญิงเข้ามาที่บ้านที่เสี่ยต้นกับมดใช้อาศัยอยู่ร่วมกัน เป็นเหมือนเป็นการหยามเกียรตินะคะและบางครั้งเสี่ยต้นก็จะด่าทอดูถูกครอบครัวของมด ซึ่งมดเป็นคนมาระบายให้เธอฟัง ก็เลยเชื่อว่าตัวของมดน่าจะติดใจเรื่องนี้ด้วย คุณหมวยบอกว่ามดเองเนี่ยมักจะติดตามเสี่ยต้นผ่านทาง GPS นะคะ ที่ติดตามตัวของเสี่ยต้นและเชื่อว่ามดเตรียมการที่จะหย่ากับเสี่ยต้นอยู่แล้ว ถึงได้เตรียม GPS เอาไว้ใช้เป็นหลักฐานในการจะหย่า แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะกล้าลงมือถึงขั้นที่จ้างมือปืนมาฆ่ามาแกล้งกันขนาดนี้
มดก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นผู้หญิงเด็กร้าน มันเป็นแค่แบบผู้หญิงน้องเขาทำงาน entertain เขาไม่ใช่แบบว่าเป็นเมียน้องเมียน้อย มดรู้อยู่แล้วรู้แต่ใจอยู่แล้ว แล้วเอาประเด็นนี้มาเป็นเพื่ออะไร ว่าเมียน้อยนะ ต้นมีเมียน้อยคืออะไร แล้วมดให้คนตามมด extract สัญญาณ GPS ของต้นได้อะ ว่าต้นอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ลูกเขาดูได้อยู่แล้ว มดรู้อยู่แล้วต้นไปไหนอะไรยังไง มดยังบอกพี่อยู่เลยว่าผู้หญิงคนนี้พักอยู่ที่ตึกไหนอะไรยังไง แสดงว่ามดตามมดเตรียมการก่อนแล้วว่าจะหย่า แล้วมดเตรียมหาหลักฐานหมดแล้ว มดถึงบอกพี่อย่างนี้ถึงรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นพักอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ฉะนั้นน่ะ แต่คำเดียวที่ติดใจคือแบบมดกล้าทำถึงฆ่าต้นเลยเหรอ
รู้ว่าพอจะมีเรื่องบาดหมางทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ไม่คิดว่าจะถึงขั้นให้ลงมือก่อเหตุแบบนี้นะคะคุณหมวยเธอบอกส่วนเรื่องที่มือปืนยังจับตัวไม่ได้เนี่ยคุณหมวยบอกว่าถ้าเป็นคนที่ตำรวจสงสัยเธอเองไม่รู้จักนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่ามีความสัมพันธ์หรือรู้จักอะไรกับมดหรือเปล่าแต่คุณหมวยเชื่อว่ามือปืนที่ตำรวจสงสัยอยู่ยังไม่ใช่มือปืนตัวจริงแต่ก็คิดว่าตัวจริงน่าจะเป็นคนใกล้ตัวของเจ๊มดนี่แหละซึ่งเสี่ยต้นเองก็รู้จักกับคนคนนี้แต่ไม่ได้ถึงขั้นสนิทสนมเพราะเธอเคยถามเสี่ยต้นค่ะช่วงที่ถูกลอบยิงว่าคิดว่าใครเป็นคนยิงคนยิงเป็นใครเสี่ยต้นบอกว่า เป็นคนคนนี้คือเสี่ยต้นเคยพูดขึ้นมาว่าคนที่ยิงเขาคือใคร นอกจากนี้นะคะ คุณหมวยก็ยังมีหลักฐานที่เป็นคลิปเสียงค่ะ ระหว่างคุยกับแพทย์นิติเวชเธอสอบถามกับทางแพทย์นะคะว่า ทางครอบครัวของเสี่ยต้นต้องการชันสูตรพลิกศพ ซึ่งแพทย์ก็มีความเห็นว่าควรชันสูตร แต่ก็ต้องรอทางตำรวจ เป็นผู้ดำเนินเรื่องแล้วก็ส่งมาที่โรงพยาบาล และเมื่อวานนี้ก็อย่างที่ทราบนะคะคุณผู้ชมยังไม่มีการยื่นประกันตัวมดเนื่องจากว่าญาติเองยังเตรียมหลักทรัพย์มาไม่ครบ แล้วก็ทางตำรวจเองก็มีการยื่นในท้ายสำนวนไปแล้วว่าคัดค้านการประกันตัวทั้ง3คนเลยนะคะ
ค่ะ